เจ้าหน้าที่ตำรวจปปปนะคะสนธิกำลังกับหลายภาคส่วนร่วมสืบสวนจับกุมแล้วก็แจ้งข้อหาต่อนางวนิดาผู้อำนวยการกองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลคำไผ่ค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวีรพลบุญเดชผู้สื่อข่าวทีวีช่อง 13 สยามไทย วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมาติดตามชมข่าว ทีวีช่อง 13 สยามไทย มีทั้งข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวร้องเรียนร้องทุกข์ ข่าวกิจกรรม ข่าวอาชญากรรม ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามชมเชิญทุกท่านครับ
สืบเนื่องมาจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะสำนักงานสตง.เขาได้ให้ข้อสังเกตต่อองค์การบริหารส่วนตำบลคำไผ่ของจังหวัดยโสธรนะคะบอกว่าเนี่ยมันมีการเบิกจ่ายงบประมาณผิดปกติต่อมานายกอบต.คำไผ่ก็มีการตรวจสอบกันเกิดขึ้นแล้วไปพบความผิดปกติจริงๆค่ะมีการเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีต่อนางวนิดาเป็นผู้อำนวยการกองเนี่ยนะคะก็ไปสอบสวนเบื้องต้นกันละค่ะของตำรวจปปป.ไปพบว่าปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 เนี่ยนะคะมีการโอนเงินจากบัญชีอบต.จำนวน 27 รายการรวมแล้วก็คือ 9 ล้านกว่าบาทค่ะไม่มีหลักฐานการเบิกจ่ายนางวนิดาเขาถูกกล่าวหาว่าใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ดูแลระบบการเงินทางธนาคารดำเนินการโอนเงินไปยังบัญชีส่วนตัวแล้วก็ยังนำ User ID รหัสผ่านของผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วไปใช้งานด้วยค่ะเป็นการปกปิดการกระทำผิดของตนเองก็มีการยื่นหนังสือขอเปลี่ยนแปลงผู้ดูแลระบบนะคะแต่ว่าไม่สามารถดำเนินการส่งธนาคารได้ทำให้ยังไม่สามารถเข้าระบบแล้วก็ถอนเงินได้อย่างต่อเนื่องทีนี้พอผู้ต้องหาเขาสามารถเข้าไปถึง User ID แล้วก็ Password ของคนอื่นได้เขาก็ไปทำรายการนะคะถอนเงินจากบัญชีของอบต.คำไผ่โอนไปที่บัญชีตนเองสืบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทั้งหมดเลยค่ะก็สูญเงินไป 9 ล้านกว่าบาทเป็นเงินหลวงด้วยนะคะ
ค่ะ